นี่พนักงานคนใหม่ ช่วยเคลียร์โต๊ะนี้ทีสิ ทำให้มันดีด้วยนะวันนี้เจ้าของร้านคนใหม่จะเข้ามา
ค่ะ
เมย พอดีว่าทิชชู่ที่ห้องน้ำหญิงหมดอ่ะเธอช่วยไปเปลี่ยนหน่อยได้ไหม
ได้สิ งั้นฉันฝากจัดการตัวนี้ด้วยนะ
ได้ เมย เงินเป็นปึกเลยอ่ะ ลูกค้าน่าจะลืมไว้ เราควรเอามาแบ่งกันไหม
ไม่ได้นะ นี่ไม่ใช่เงินของเราอ่ะ งั้น เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินส่วนนี้ไว้แล้วกัน
เออ
ของนาย
ให้แค่นี้เองเหรอครับผู้จัดการ
จะเอาไม่เอาอ่ะ
เอาครับ
อ่ะ นี่ของเธอ
คุณมะเหมี่ยวคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณแน็กรู้เรื่องอ่ะ จะแย่เอานะคะ
ถ้าพวกแกสองคนไม่พูด แล้วฉันไม่พูดเนี่ยคุณแน็กจะรู้ไหม จะเอาไม่เอาอ่ะ ไม่เอาก็แล้วแต่ พวกแกสองคนเป็นแค่เด็กฝึกงาน ถ้าอยากผ่านโปรเนี่ย ก็ควรอยู่เฉยๆนะ แล้วรู้ใช่ไหม ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอ่ะ ทีนี้ก็แยกย้ายกันไปทำงานไป
ค่ะ
ครับ บอย เห็นเงินของลูกค้าไหม เขาบอกว่าเขาลืมเงินไว้ที่ร้านของเราอะ
เออ คือว่า
ผู้จัดการอยู่ไหน ไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้เลย ไปสิ
ครับ
มีใครเห็นเงินของลูกค้าบ้าง ลูกค้าลืมเงินไว้ที่ร้านของเราห้าหมื่นบาท
คุณแน็กคะ คือ
ลูกค้าไม่ได้ไปลืมที่อื่นใช่ไหมคะคุณแน็ก งั้นเอางี้ไหมคะคุณแน็กมะเหมี่ยวอ่ะจะไปค้นตัวพนักงานทุกคนแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวเลยค่ะ เพื่อความสบายใจค่ะคุณแน็ก คุณแน็กรอสักครู่นะคะ เนี่ย เมื่อกี้แกสองคนจะพูดอะไร
ผู้จัดการครับ คือเราจะทำยังไงกันต่อดีครับ ผมว่า กล้องวงจรปิดน่าจะจับภาพพวกเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ
เงินอยู่ไหนที่ฉันให้แกอะเอามานี่ ตอนนี้เงินอยู่ที่แกแล้ว แกต้องเป็นคนรับผิดชอบ
คุณมะเหมี่ยวทำแบบนี้ได้ไงคะ ทำไมฉันต้องรับผิดชอบด้วย
ถ้าวันนี้แกไม่รับผิดชอบนะ ฉันไล่แกออก
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันจะไปบอกคุณแน็ก ว่าเงินเนี่ย คุณมะเหมี่ยวเอาไป
เออ เชิญไปบอกเลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคำพูดของเด็กฝึกงานแบบแก กับคำพูดของผู้จัดการที่ทำงานมาห้าปีแบบฉัน คำพูดของใครมันจะน่าเชื่อถือกว่ากัน เมย งั้นเอางี้ไหม แกก็ไปบอกคุณแน็กว่าหนูสำนึกผิดแล้ว จะไม่ทำอีกแล้วแบบเนี้ย ฉันว่ายังไงคุณแน็กก็ให้อภัยแก แล้วเดี๋ยวยังไงฉันจะช่วยแกพูด โอเคไหม งั้นตามนี้นะ ไป เร็ว คุณแน็กคะ ฉันเจอคนเอาเงินไปแล้วค่ะ
คุณแน็กคะ ฉันเป็นคนเอาเงินไปเองค่ะ ฉันรู้สึกผิดแล้วอ่ะ คุณแน็กอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าเจอของมีค่าเนี่ย ให้แจ้งฉันก่อนไม่ใช่เอาไปแบบนี้ ดีนะ ที่เงินยังอยู่ครบอ่ะ คุณแน็กคะมะเหมี่ยวต้องขอโทษแทนเด็กฝึกงานคนนี้ด้วยนะคะ ดีนะคะที่มะเหมี่ยวเอะใจก่อน เพราะว่าเห็นเขาทำตัวมีพิรุธอะค่ะ คนทำผิดแบบเนี้ย ไล่ออกเลยดีไหมคะคุณแน็ก
คุณเมยครับ เชิญครับ ทุกคนครับ นี่คือคุณเมย เจ้าของร้านคนใหม่ของเราครับ
เจ้าของร้านคนใหม่เหรอคะ
ก็ใช่สิครับ
ฉันผิดหวังมากเลยนะคะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะฉันอยากพิสูจน์ ว่าพนักงานชุดเก่ามีความซื่อสัตย์มากแค่ไหน ถ้ามีฉันก็จะจ้างต่อ แต่น่าเสียดายค่ะ
คุณเมยคะ คุณเมยให้อภัยมะเหมี่ยวนะคะมะเหมี่ยวขอโทษมะเหมี่ยวทำงานที่นี่มาตั้งห้าปีแล้วอะมะเหมี่ยวรักแล้วก็ผูกพันกับที่นี่แล้วอะค่ะคุณเมยมะเหมี่ยวจะไม่ทำอีกแล้วนะคะมะเหมี่ยวขอโอกาสจากคุณเมยได้ไหม
คุณพูดเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าคนที่ทำผิด ต้องไล่ออก งั้นถือว่าวันนี้ เป็นการทำงานวันสุดท้ายของคุณมะเหมี่ยวนะคะ แต่ถ้าคุณมะเหมี่ยวอยากออกไปตอนนี้ ก็เชิญได้เลยนะคะ
เชิญครับ
คุณบอยคะ คุณเองก็มีส่วนผิดนะคะ เพราะคุณสมรู้ร่วมคิด ถ้าคุณยังอยากทำงานที่นี่ต่อเนี่ย คุณต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็สุจริตมากกว่านี้นะคะ
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
งั้นวันนี้ ฉันจะให้ใบเตือนคุณ คุณต้องรับปากกับฉันนะคะว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ครับ
ไปทำงานได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
แผนของคุณเมยนี่สุดยอดไปเลยนะครับ
ขอบใจนะที่ช่วยอ่ะ
Action Project.